สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะพามาทำขนมตาลแสนอร่อยนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ มีข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ พอมันได้ที่แล้วเราก็เอามาเทรวมกันนะคะ ใส่กับเนื้อมะพร้าว มะพร้าวที่เราขูดไว้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ผลตาลนะคะ ที่เราขูดเอาแต่เนื้อมันมานะคะ แล้วก็เอามาใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ใส่รวมกันเลยนะคะ แล้วก็คลุกคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ คลุกให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขนมตาลสูตรยายปุ่นนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกๆแบบนี้เลยนะคะ ให้มันเป็นสีเหลืองนะคะ คลุกให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ น้ำตาล มะพร้าวที่เราขูด เนื้อตาล เกลือ ข้าวเหนียวให้มันเหลืองเลยนะคะ พอมันเหลืองได้ที่แล้วเราก็เอามาห่อนะคะ พอมันเข้ากันดีแล้วนะคะ นี่ยายปุ่นเป็นคนห่อค่ะ นี่ห่อแบบนี้เลยค่ะ ห่อแบบไหนก็ได้ค่ะ ห่อตามใจฉันเลยค่ะ แล้วแต่จะห่อเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวซื้อผงฟูนะคะ เราห่อเองเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กก็ห่อนะคะ นี่ห่อแบบนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กอยากบอกว่าห่ออร่อยมากๆเลยนะคะ ขนมตาลสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ได้กินจังเลยค่ะ ว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ นี่ตัวเล็กก็พอห่อเป็นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ห่อแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยอยู่นะคะ ถึงจะไม่ค่อยประณีตประนอมมาก แต่ก็พอทำเป็นอยู่ค่ะ นี่ห่อแบบนี้เลยค่ะ อันนี้อันที่สองนะคะ อันแรกห่อเสร็จไปแล้วค่ะ ทรหดมากเลยนะคะ ต้องห่อเอง ถ่ายคลิปเอง ทำเอง ทรหดอดทนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยดีอยู่ค่ะ พอใช้ได้ค่ะ นี่ได้เยอะแล้วค่ะ แม่ก็ห่อเก่งเหลือเกินค่ะ นี่ค่ะ นั่งห่อจนหมดเลยนะคะ นี่ ยายปุ่นเมื่อยค่ะ ก็เลยอ้าขาห่อซะเลยค่ะ เมื่อยค่ะ นั่งนานเนาะ คนแก่เนาะ นี่อยากกินขนมตาล แกก็เลยเอาผลตาลที่นานะคะ มา มาทำค่ะ นี่ แกเป็นคนดังนะคะ ยายปุ่นแกเป็นคนดังค่ะ นี่ค่ะ แกเป็นคนดังไฟนะคะ ดังทุกวันค่ะ แกนะคะ เป็นคนดัง นี่ ใกล้สุกแล้วค่ะ นี่ตัวเล็กมาเปิดดูใกล้สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันตอนนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ แม่เอามาแกะดูว่ามันสุกหรือยังนะ สรุปก็คือสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีเหลืองน่ากินเลยค่ะ หอมอร่อยเลยค่ะ นี่ ยายปุ่นกินเป็นคนแรกเลยค่ะ ร้อนกระเป๋าเนาะ พอยายปุ่นกินเสร็จแล้วก็เอามาให้เด็กน้อยชิมดูนะคะ เด็กน้อยบอกว่าอร่อยค่ะ นี่ค่ะ น้องแพนด้า น้องนาที แล้วก็พี่ตะวันนะคะ อร่อยใหญ่เลยค่ะ เด็กๆค่ะ นี่ แม่ถามว่าเต็มสิบให้กี่คะแนน เด็กๆบอกเอาไปเลย หนึ่งพัน คะแนน เด็กๆบอก น่ารักจังเลยค่ะ เด็กน้อยค่ะ นั่งกินใหญ่เลยค่ะ ของอร่อยเนาะ นี่ตัวเล็กก็เอามากินดูมั่งนะคะ เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ นี่กินล่อเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองน่ากินเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยกินนะคะ สูตรยายปุ่นนะคะ อร่อยค่ะ อยากกินใช่ไหมล่ะ อดเลยค่ะ ไม่ได้กินหรอก ตัวเล็กกินคนเดียวก็หมดละ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ